ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็ผมเพิ่งกลับจากเอ่อนนทบุรีนะครับมาถึงที่กาญจนบุรีเมื่อสักพักนี้เองนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวจะพามาดูความคืบหน้าหน้างานกันครับผม นี่ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ช่างก็กำลังทำการฉีดน้ำบนคอนกรีตอยู่นะครับ ก็ เราก็ได้ทำการวางแผ่นพื้นกันเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ นี่ครับอย่างที่บอก มอก เดี๋ยวนะเหล็กอยู่ไหน เดี๋ยวหาเหล็กให้ดู นี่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 ไอตัวนี้ก็ได้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแผ่นพื้นเหล็กเจ็ดเส้นนะ ไม่มีใครบ้าทำแบบนี้นะทุกคน นี่ฮะ เราใช้มอกทุกแผ่นนะครับ เราใช้มอกทุกแผ่นตั้งแต่ชั้นล่างแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปไล่ดูแล้วกัน มอกไม่ธรรมดาด้วยมอก เจ็ดเส้น เขาบอกว่าไม่มีใครเขาทำกันหรอกแบบนี้ แต่เนื่องด้วย ราคาต่อตารางเมตรมันเพิ่มมาแค่ไม่กี่บาทนะครับผมก็เลยสั่งเจ็ดเส้นมาเลย ห้าเส้นกับเจ็ดเส้นต่างกันอยู่ประมาณตารางเมตรละห้าบาทถึงสิบบาท ก็เลยก็เลย สั่งเป็นเจ็ดเส้นมา เฉพาะตัวที่เป็นความยาวเกินสามเมตรอะนะ ส่วนตัวตัวเล็กผมก็สั่งเป็นตัวปกติห้าเส้นครับ ตัวที่เป็นเอ่อเมตรเมตรเมตรอะไรประมาณเนี้ย โอเค คอนกรีตระเบียงตัวนี้ ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ห้องน้ำอีก สี่ที่เราเทกันวันก่อนนะ อันนี้เป็นคอนกรีตสเต็งสามร้อยนะครับ แล้วก็ ผสม เอ่อ ผสมกันซึมมาจากโรงงานนะครับมาจากแผนก็ก็เขาเรียกว่าคอนกรีตคอนกรีต mix อะเนาะ ก็จะประมาณนี้ช่างตอนนี้ช่างก็ทำการไล่ตี ตุ๊กตาค้ำท้องคาน อีก step หนึ่งอยู่ เดี๋ยวตัวนี้จะมีคานอีกนะทุกคน ชุดนี้จะเป็นคาน step ยกสูงอีก step หนึ่ง ตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับ